สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้มายิงปลากายหนองเลิง มายิงปลากายหนองเลิง มาฮอดลมปลาบ่ขึ้น ปลาบ่ขึ้นเลิง มันลม มันลมแฮง เขาอิหยังกันบ่ฮู้ เขาว่ามันลม ปลาบ่กินเบ็ด มันลมปลาบ่กินเบ็ด เขาว่า <laughs> ข้อยมายิงปลากาย ปลากายก็บ่ขึ้นคือกันล่ะ ปลากายบ่ขึ้นเลย สิเปลี่ยนแผนใหม่ ตอนแลงจั่งสิกลับลงมา ตอน 4 โมง 5 โมงจั่งสิกลับลงมา สิขึ้นไปอยู่ป่ายูคา เขาลงมาแต่ป่ายูคา เขาก็ว่ามันลมคือกัน เขาว่ามันลมกัน สิลองไปเบิ่งสวนพู้น ลง พู้น ปลาใหญ่กินเบ็ด ปลาใหญ่กินเบ็ดเขา มื้อนี้คือสิบ่คือดอก แก่นแห้วอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่คือดอก เบิ่งทรง คือย้านบ่ได้จักนัดดอก บ่ได้ลั่นไกจักนัดดอก เบิ่งทรงแล้ว <laughs> บ่ลั่นไกจักนัดดอก เพราะว่ามันลมแฮง ลมแฮง ปลาคือสิบ่กิน ปลาบ่ขึ้น ปลาบ่ขึ้น หนองเลิงครับ มาหนองเลิงมื้อนี้ บ่ได้ไปห้วยสีทน ห้วยสีทนยังขึ้น มีขึ้นอยู่ นี่บ่มีขึ้นเลย แต่ว่าหมู่ซุมไปอยู่ป่าอยู่คาริตัสนี่เขาเจ้าไปแล้วล่ะ เขาเจ้ามีอยู่ มีคนมา เพราะมื้อนี้วันหยุด เป็นวันเสาร์ คนก็สิมาหลาย วันเสาร์คนมาหลาย ก็สิบ่ บ่มีหม่องยิงวะ สิย่าง สิเข้าไปเบิ่งจักคราว เข้าไปเบิ่งจักคราวว่ามันเห็น ว่ามันเห็น มีปลาขึ้นบ่ สิขี่อ้อมหนองปลายูคา ลองเบิ่ง ทันอ้อมจักเทื่ออยู่ ถ้ามีหม่องนั่งก็สินั่งเบิ่ง บ่มีหม่องนั่งก็สิอ้อมไปเรื่อยๆ หม่อง เพราะมื้อนี้ปลาบ่ขึ้น ปลาบ่ขึ้น โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว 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 อยู่บ่น้อ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ หลุดแล้ว โอ้โห สาย 80 ปอนด์ครับ สาย 80 ปอนด์ โดนแล้ว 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 ยิงสองบาท บาทสอง ถืกเลยครับ บาทสอง โอ้ ยืนต่ำมาถึง โดนแล้วครับ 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 อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ลงล่างครับ เอา อนุญาตลงข้างล่าง ลงข้างล่าง ลงเอาข้างล่าง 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 โดนแล้วครับ โดนแล้ว เฮ้ย ไปพุ้น ไปพุ้นแล้ว เข้าป่าพุ้นแล้ว โอ้โห ถืกแล้ว มัน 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 ถืกแล้ว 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 มันครับ มันครับ โอ้ ถืกกำอยู่ ถืกกำอยู่ มัน มันครับพี่น้อง มัน มันครับพี่น้อง มื้อนี้มันแล้ว มันแล้ว มันแล้ว ปลากราย มันแล้วครับ มันแล้ว สาย 80 ปอนด์นะครับ เอาสาย 80 ปอนด์ยิง มันจึงไปเลี้ยวเอา 120 ยิง <laughs> เอา 160 ยิง มันไปออกซ่า เลยเอาเปลี่ยนเป็น 80 ปอนด์ มื้อนี้หมานครับ มื้อนี้หมานๆ แล้วมื้อนี้ครับ หมานๆ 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 มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หมาน ตามล่าปลากาย มื้อนี้ภารกิจสำเร็จครับ มื้อนี้ภารกิจสำเร็จ มื้อที่ 4 แล้วครับ มื้อนี้ มื้อที่ 4 มื้อวานนี้ไป มื้อวานนี้ไปห้วยสีทนกับ ไปห้วยสีทน 3 มื้อ ยิงห้าเทื่อ ไปห้วยสีทนบ่โดนครับ มื้อนี้มามื้อนี้ยิงสองเทื่อโดนเลย เทื่อแรกยืนอยู่ล่างยิงบ่ถืก เลยขึ้นต้นยูคา ขึ้นต้นยูคา ขึ้นต้นยูคา <laughs> ขึ้นต้นยูคาจึงยิง อยู่สูงยังยิงถืกครับ นั่งอยู่ล่างบ่ยิงบ่ถืก ยืนอยู่ล่างยิงบ่ถืก พอแต่ขึ้นสูง เพราะนั้นยิง เฮายิงดักลงสิได้พอดี ได้ถืกจังหวะพอดีเลย เพราะว่าเฮานั่งยืนอยู่ล่างมันต่ำ ลูกผามันกระเด็นขึ้น มันบ่เสียบลงดี อันนี้มื้อนี้คือเลย มื้อนี้ภารกิจสำเร็จ ตามล่าปลาตองกาย มื้อนี้สำเร็จครับ ครับ มาพี่น้องมาชั่งเบิ่ง สิได้จักโล มาชั่งเบิ่ง มาชั่งเบิ่ง 2 โล 2 โล 6 2 โล 6 พี่น้อง 2 โล 6 2 โล 6 หมานครับ หมาน 2 โล 2 โล 6 ตัวใหญ่แต่น้ำหนักเบาครับ ตัวใหญ่แต่น้ำหนักเบา มันจะบ่คืออันนั่น บ่คือปลาสะโดครับ